อุ้ยติดครับผม ติดครับผม ได้มาแล้วนะครับตัวแรก นี่นะครับผมโอ้โห มีไซส์อีกแล้วนะครับ นี่นะครับ จับไม้แรกไม่โดน อัดไปไม้สองนะครับโดนเลยนะครับ นี่นะครับผมเต็มเต็มคำกันเลย มาดูนะครับ ใช้ gripper ดีกว่า ดูไซส์นะครับผม โอ้โห อย่างใหญ่ นี่เลยมา ดูกัน นี่นะครับ เห็นไหมทุกคน โอ้โห โคนลิ้นเลย ส่งไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับผม ขนาด มีไซส์อีกแล้วนะครับ น่าจะมีแปดขีดเจ็ดขีดแปดขีดนะครับ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ เหยื่อเตนอารวาสนะครับ นี่นะครับผม ลงโคนลิ้นเลยนะครับ มาวันนี้ มาใช้ที่ปลดเหยื่อปลอมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลึกๆแบบนี้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกแน่นอน ถ้าเราใช้ครีมนะครับผม ครีมมันจะไปโดนเนื้อยางนะครับ โดน body นะครับทำให้ body ขาด นี่เลย อันนี้ทำมาใช้เองนะครับผมมาดูกัน มา ดูก่อนว่ามันติดฝั่งไหนนะครับ ติดฝั่งฝั่งด้านล่างนะครับ ติดฝั่งด้านล่างปากนะครับ นี่นะครับ ดึงสายไว้นะครับ ดึงสายไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่แล้วก็ถือไว้นะครับ ถือไว้อย่างนี้ นี่สายนะครับ นี่นี่ที่ปลดเหยื่อปลอม นี่นะครับ มันติดอย่างนี้ครับ เราถือเอาไว้ให้แน่นนะครับ แล้วก็กระกระทุ้งลงไป นี่ มันต้องออกแรงเยอะ มันดิ้นเองนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ ที่ปลดเหยื่อปลอมใช้ได้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับทุกคน ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ผลงานของเตนารวาสนะครับ นี่นะครับ หาซื้อได้ที่ร้านกวันฟิชชิ่งนะครับผมอำเภอรัตภูมินะครับ ให้ดูขนาดไซส์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ หมายแบบนี้ นี่นะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ไซส์สวยอีกแล้ว